สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาสรุป 7 เซียนดังที่ให้มาเนาะ ช.เชษฐ์ชัยเข้าไปเต็มๆ แล้วก็เลขล็อกจิกพารวยเนาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณ 7 เซียนดังนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC สู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ 7 เซียนดังกันค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหม จะเข้าจะปังหรือเปล่า ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของล็อกจิกพารวยนะคะ เมื่อวานลงคลิปให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มๆ 9779 เนาะ อันมีผู้ใดได้เข้าไปติดตามชมแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชม วันนี้จะมาสรุป 7 เซียนดัง เอาชอบของผู้ใด เตรียมตัวแคปหน้าจอของผู้นั้นพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของเลขล็อกจิกพารวยนี่ก็ถือว่าเดินดีเนาะ ถือว่าเดินดี ใช้ได้คือกันพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นถือว่าตัววิ่งตัวรูดก็เดินดี ถือว่ายังบ่หลุด บัดเมื่อวาน เมื่อวันซืนเนาะ เมื่อวันซืนเข้าไปที่ 7997 ลงคลิปให้แล้ว มื้อนี้เฮามาติดตามชม ถ้าใครยังไม่ได้ดู นี่จะเป็นของเลขล็อกจิกพารวย ให้เบิ่งไปเลยพ่อแม่พี่น้อง สรุป 7 เซียนดัง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้ รูด ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 9 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 91 92 93 10 1 10 20 30 เบิ้ลจะเป็น 99 00 3 ตัว 4 หาง 910 920 930 990 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 91 93 10 30 นะคะ 3 ตัวเน้น 2 หาง 910 แล้วก็ 930 เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกพารวย ชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ชอบของใครตามของคนนั้นนะคะต่อไปเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิกเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของช.เชษฐ์ชัย ของช.เชษฐ์ชัยก็ลงคลิปให้แล้วเนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับช.เชษฐ์ชัย ตามต่อจับตามองห้ามพลาดพ่อแม่พี่น้อง ดีใจกับคนที่ได้เนาะ คนที่ยังไม่ได้ไม่เป็นไรวันนี้วันใหม่เอาใหม่คันอยากเห็นประวัติเข้าไปเบิ่ง ที่ลงคลิปเดียวของเพิ่นเด้อค่ะเด้อช.เชษฐ์ชัย แตก3ตัว2งวดติด แล้วก็มาเข้ามือวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ8228ตัววิ่งตัวรูดมาทั้ง บนและล่าง มื้อนี้มาเบิงคือเก่าพ่อแม่ตำแหน่งเก่าของเพิ่นเคยแตก3ตัว มาแล้วอ่ะบนล่าง แล้วก็แตกบนล่าง มื้อนี้มาจับตามองว่าช.เชษฐ์ชัยจะถึงสปป.ลาวไหม ทุกคนตั้งความหวังเด้อช.เชษฐ์ชัยวันนี้คุณต้องถึงสปป.ลาวนะคะ บืนให้ฮอดจอดให้ถึงเด้อสปป.ลาวเด้อแตก3ตัวตรงๆเด้อมื้อนี้เนาะทำลายสถิติให้หน่อยนะคะช.เชษฐ์ชัยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว6หาง03 04 05 23 24 25เบิ้ลจะเป็น00 22 3ตัว4หาง023 024 025 002เด้อค่ะ2ตัวเน้น4หาง03 05 23 25 3ตัวเน้น2หาง023 025เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของช.เชษฐ์ชัยแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณช.เชษฐ์ชัยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขมีที่มา ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มายับเข้ามา เพราะว่าของเขาถือว่ายังไม่หลุด เลขมีที่มา แฟนไผแฟนมันแฟนทางอุบลก็ยับมา ของเพิ่นไปทางอุบลเด้นี่ ตรงๆเด้นี่ล่างเนาะอ่ะ บานนี้สิไปอุบลหรืออุดรเลขมีที่มา แฟนคลับเยอะมากวันนี้ต้องแตก3ตัวนะคะ จับคู่ต้องผ่านเด้อมือนี้เด้อเลขมีที่มาเนาะ เอา ว่าจังใดไผมักของไผจิ้มของผู้นั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่กล้าหลุดเพราะ10งวดดอกคันบ่แม่นของมาดาม <laughs> อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาวันนี้เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4น้อยถึง5พุ่นน่ะ ไปหา5น้อยแล้ว เว้าคักเนาะเจ้ามาดามเอ้ย รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้เลขมีที่มาให้มา 8 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 84 85 86 04 05 06 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัว 4 หาง 804 805 800 806 2 ตัวเน้น 4 หาง 84 86 04 06 3 ตัวเน้น 2 หาง 804 806 เด้อค่ะอ่ะไปชนกับช่อเชษชัยอยู่โอ้ไปชนกับช่อเชษชัยอยู่เด้อนี่เด้อแต่ว่าช่อเชษชัยเน้นตัวนี้อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า FC ของมาดามตาดีก็มาดามดอกว่าเพิ่นจับตามองเพิ่นตาดีกว่าอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและต่อไปเป็นของใครเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ ของเซียนหนุ่มถือว่ายังไม่หลุด 7ยังมาให้เห็นจับคู่ยังไม่ผ่านมือนี้ต้องผ่านเด้อเซียนหนุ่มเด้อทำลายสถิติเด้อมือนี้เด้อแตก3ตัวตรงเด้อมือนี้ของเซียนหนุ่มไปทางอุบลเด้อค่ะ แฟนคลับทางอุบลยังเหนียวแน่นอยู่กับเซียนหนุ่มรักเดียวใจเดียว 73 ตรงๆพุ่นเด้อนี่ทางอุบลอ้าวผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองเซียนหนุ่มวันนี้ว่าจะถึงสปป.ลาวไหมเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดพ่อแม่พี่น้องอันย่ำเพิ่นบ่เข้าก็อย่าว่าให้เพิ่นเนาะย่ำเพิ่นเข้าบ่ดีใจนำบ่แม่นสิแต่เอาย่ำเข้าเด้พ่อแม่พี่น้องย่ำบ่เข้าก็ช่วยกันเนาะให้กำลังใจกันย่ำเข้าดีใจย่ำบ่เข้าแล้วย้ำนั่นอันนี้กันมันก็บ่ไหวแล้วเนาะอ่ะซอยๆกันไปบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งของเพิ่นบ่มักก็บ่ต้องเอาเอาของผู้เพิ่นมักเอาของผู้เจ้าของมักมักไผมักมันเพราะว่าเพิ่นว่าของเซียนหนุ่มนี่พ่อเซาให้แล้วล่ะอันบ่เข้าพะนะก็เลยเว้าสู่ก็เลยเล่าใส่ไม่ซื่อดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลิโตนกันเนาะลิโตนกันลิโตนกันอย่าว่ากันเถอะเนาะยามสิเอาแต่ยามเข้ามันก็บ่แม่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทุกอย่างมันมีเข้าและหลุดให้แค่เป็นแนวทางเนาะเอายาวแล้วค่อยมาดามเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้8 กับ 9 2 ตัว 6 หาง 84 85 86 94 95 96 เบิ้ลจะเป็น 88 99 3 ตัว 4 หาง 895 894 896 889 2 ตัวเน้น 4 หาง 84 85 94 96อุ้ย94พะนะ 95 96 ตัวเน้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ 3 ตัวเน้น 2 หาง 895 896 อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะกราบขอบคุญขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของ เลขลับนางฟ้ากราบขอโทษขออภัยเลขลับนางฟ้าบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเอามาแค่เป็นแนวทาง อ่ะ ของเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ 3 กับ 6 2 ตัว 6 หาง 37 38 39 67 68 69 เบิ้ลก็จะเป็น 33 66 3 ตัว 4 หาง 367 368 369 336เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 37 39 67 69 3 ตัวเน้น 2 หาง 367 369เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณ ซองสุวรรณไม่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยซองสุวรรณบ่ผ่านวันที่ จันทร์ที่ผ่านมาวันนี้วันใหม่เนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสีน้อยเนี่ย โอ้ยเนาะ รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้กราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเว้าผิดเว้าถูกเนาะเว้าบ่ถูกหู บกพร่องประการใดก็กราบขอโทษขออภัย ซองสุวรรณให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ 7 กับ 9 2 ตัว 6 หาง 73 74 75 93 94 95 เบิ้ลจะเป็น 77 99 3 ตัว 4 หาง 793 794 795 779 2 ตัวเน้น 2 หาง 75 93 บู๊ขึ้นเน้นแขนแทนอซองสุวรรณ 3 ตัวเน้น 2 หาง 793 795 อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้เนาะ ขึ้นเน้นหมู่แท้ขึ้นเน้นหมู่แท้มือนี่ เอาจังๆเลยบ่93 75เนาะอ่ะ มาบาดนี้ผู้ใดสิตามของดารามาดาม FC เสียว่าสิเข้างวดที่ผ่านมาก็หลุดลุยปุดบัดนึง ให้69ออก79โพดโพแตงโมแตงสร้างย่านตะข่อยไปนำหมู่เนาะ มื้อนี้เป็นจะไปบ่ล่ะมาดามเจ้าบ่แม่นสิได้เซาเฮ็ดคือเพิ่นว่าซะบ่ <laughs> หลุดจักงวดแล้วเจ้าบ่แม่นสิถึง10งวดแล้วบ่ผู้เชียร์ว่าอั่นบ่หลุดพอ10งวดบ่แม่นใกล้แล้วบ่พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นเพิ่นสิบอกว่ามาดามนั่นล่ะเซาเฮ็ดว่าติเซาบ่ได้แล้วของมักเนาะ มักจนว่ามีช่องของตัวเองพู้นแหล้วพ่อแม่พี่น้องอย่าบอกเซาเด้อ ให้แตกเด้อคันผู้ใดบอกเซาเฮ็ดนี่ แนวมักแหม เนาะแม่นบ่อ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอ <laughs> มาดามให้วันนี้รูด ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้7กับ8 2 ตัว 6 หาง 79 70 71 89 80 81 เบิ้ลจะเป็น 77 88 3 ตัว 4 หาง 789 780 781 778 นะคะ 2 ตัวเน้น 3 หางได้บาทนี่พ่อแม่พี่น้อง รูดที่ 7 ได้บาทนี่ 79 71 แล้วก็ 81 เนาะ3 ตัวเน้น 2 หาง 789 781 เป็นตามาบ่พ่อแม่พี่น้อง 79 โดนแล้วเด้บ่มาเนาะเพราะว่าเคยมาว่าซั่นเด้เอ้า วิจัยวิจัยบ่ได้วิจารณ์วิจัยค่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้ ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้นะที่นี้เนาะกราบขอบคุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ